โอเคครับ ก็กราบสวัสดีอีกครั้งครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ Doyser Channel นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่กับผมนะครับ ดอยนะฮะ อ่า วันนี้ผมจะมาทำรายการผมจะ วันนี้ผมจะมา ตอบคำถามที่อ่าโดนถามบ่อยเป็นประจำนะครับ ที่ เพื่อนๆน่าจะอยากถามอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้ให้คลิปนี้เป็นคลิปที่เอาไว้อ่าสำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลอะไรที่มันลึกๆนะครับสำหรับเกี่ยวกับผมนะฮะ โอเค เริ่มอย่างแรกเลย เรื่องอ่าขอเรื่องที่โดนถามบ่อยสุดนะครับ เรื่องโดนถามสุดบ่อยสุดนี้จะคือเรื่องของ rune นะฮะ อ่าครับ ก็คือสมมติอ่านี่คือเรื่องที่ผมโดนถามบ่อยสุดนะก็คือเรื่องของ rune นะครับ มีคนหลายคนว่าสงสัยว่าพี่ rune อยู่ตรงไหน ผมจะชอบตอบว่าใต้คลิปนะ เนื่องจากใต้คลิปนี่หมายถึงตรงที่มันเป็น description นะครับ คือตรงนี้นะครับ ใต้คลิปตรงนี้แหละครับ อ่า ตรงนี้นะฮะ ก็คือจะเป็น rune ครับ ส่วนการตั้งค่าในเกมเนี่ยที่แบบว่าเออตั้งค่ายังไง ตีใกล้ตีไกลมุมมองใกล้ particle อะไรก็อ่าอยู่ข้างใต้ของคำว่า rune อีกทีนะครับ อ่า มีอะไรอีกที่โดนถามบ่อยๆนะครับ โดนถามบ่อยๆคือพี่ใช้โทรศัพท์อะไรนะครับ พี่ใช้โทรศัพท์อะไร พี่ใช้ iPhone เจ็ด ครับ ครับ อ่า เครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ใช้ตอนอัดอัดคลิปส่วนใหญ่จะเป็นอ่า ดี แท็ก สี่ จี นะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ อ่า ดี แท็ก สี่ จี นะครับ อ่า ใช้โปรใช้โปร Unlimited แล้วช่างมาเถอะเรื่องโปรนะฮะ แล้วก็โปรแกรมโปรแกรมอ่านหน้าจอนี่จะเป็น Airshou นะครับ Airshou นี่เป็นโปรแกรมที่ต้อง อ่า ต้องใช้ถูกเวอร์ชันนะไม่งั้นจะอัดไม่ได้ ไม่งั้นจะมีแต่อ่าตัวสตรีมมิ่งนะครับ อ่า ตัดต่อด้วย Vegas Pro สิบสาม นะ ก็คือข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยผมใส่ไว้ ใต้ข้างใต้ของอ่า description ตลอดนะครับ ก็สมมติใครสงสัยอยากรู้อะไรก็ลอง ลองหาดูข้างใต้ description ก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องถามกันให้เสียเวลานะครับ ไม่ต้องรอผมตอบ แล้วก็ <laughs> ผมก็ต้องเหนื่อยตอบด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ต่อมาคือเรื่องอะไรอีก เรื่องเพลงครับ เพลง เพลงส่วนใหญ่เนี่ย อ่า ถ้าสมมติคนดูเนี่ย อ่าจะกดให้ดู
อื้อหือ
เนี่ยครับเพลงส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบ
โอ้
เรียกว่าเป็นเพลงที่ ไม่เหมือนไม่ไม่ได้ฟรีนะ เป็นเพลงพวกเพลงการ์ตูนนะ หรือเพลง Anime นั่นแหละครับ ซึ่งมันไม่ใช่ ถ้าอยากหาอะไรก็ พิมพ์ใน Google เอ้ยพิมพ์ใน YouTube นะ แล้วพิมพ์ชื่อการ์ตูนที่เราคิดว่าน่าจะมีเพลงที่เราชอบ สมมติเราพิมพ์ไปว่า อ่ะ โดราเอมอน กูจะน่ารักไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ไม่ต้องสอนหาเลย พอพิมพ์ชื่อพวกอ่าชื่อการ์ตูนเสร็จ อ่าตึ๊ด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 ใช่ไหมแล้วพิมพ์ต่อคำว่า โอ เอส ที นะฮะ โอ เอส ที นี่จะทำให้เราอ่าเจอเพลงพวกนั้นนะครับ หรือใช้คำว่าทีมก็ได้นะฮะ ทีมนี่ก็จะเป็นคำหนึ่งที่จะได้เพลงพวกนี้มานะครับ แต่เพลงพวกนี้อย่างที่อย่างที่ผมเอามาใช้เนี่ย ผมใช้แค่ประมาณ สิบห้า วินาทีต่อต่อหนึ่งคลิปนะครับหมายถึงต่อเพลงนะฮะ ก็คือมันจะผิดลิขสิทธิ์นะครับ มีโอกาสโดนลิขสิทธิ์ได้ สมมติใครจะเอาไปทำเป็น อะไรเงี้ย ก็ติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ก็เลย ไม่ได้ไม่ได้เอามาใช้ทั้งเพลงนะฮะความจริงก็อยากใช้ทั้งเพลงครับโอเคมาต่อเลยเรื่องของเพลงต่อมาคือพวก NCS เออ NCS เนี่ย search search อะไรนะ NCS เพลงที่พี่ทุกคนหลายคนชอบถาม NCS คืออะไร NCS คือ Non Copyright Sound นะครับก็คือเป็น เป็น อ่าเพลงของคนที่อ่าเขาอนุญาตให้เราใช้เพลงได้ฟรีแบบไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเพลงมากมายเลยอัพมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่เพลงที่พี่ใช้มันก็เป็นเพลงที่มีอ่าพวกอ่าเรียกว่าไง มียอดอ่ายอดวิวสูงๆน่าฟังนะครับ อะไรพวกนี้ครับที่พี่ใช้นะครับ ก็จะไปดาวน์โหลดของเขามานะฮะเอามาใช้ตัดต่อในคลิป โอเคมาอยู่ที่ประเด็นสำคัญวันนี้ครับ อ่าวันนี้เป็น วันที่อ่าสำคัญของผมนะไม่สำคัญหรอกมันแค่วันวันหนึ่งนะที่ผมได้เกิดขึ้นมานะปัจจุบันผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะสำหรับวันนี้นะที่คลิปนี้ด้วยโพสต์ขึ้นมานะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะ ก็ นั่นนั่นคือเรื่องของอายุนะครับ ส่วนเรื่องข้อมูลอื่นๆในส่วนตัวของผมผมจะไม่กล่าวถึงนะครับ แล้วก็ อ่าอยากวานถึงคนที่รู้ข้อมูลส่วนตัวของผมก็ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดอะไรเกี่ยวกับข้อมูลผมนะฮะงั้นผมไล่บล็อกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าข้อมูลส่วนตัวเฮ้ยข้อมูลส่วนตัวผมมันมีอะไรบ้างนะ เอาเป็นว่ารู้แค่ว่าอายุผมเท่าไหร่ ควรจะเรียกผมว่าอะไรก็เพียงพอนะครับ โอเค มาเข้าประเด็นต่อมา เออ มีคนมีบางคนถามว่าพี่ พี่ชื่อดอยจริง ๆ เหรอ เออ ก็ ก็ปกติโดนเรียกมาด้วยคำว่าดอยนี่ประมาณ ห้าหกเจ็ดแปดปีได้แล้วนะครับ เนื่องจากอ่าเมื่อก่อนผมตั้งชื่อในเกมว่าดอย Doyser นะฮะอ่าถามว่า Doyser มาได้ไง ใช้คำว่านี้แล้วกันนะฮะ คือมันคือคำว่า shop นะฮะ อ่าตรงนี้ shop แล้วก็กลับหัวนะครับ กลับหัวยังไงกลับหัวเป็น D O Y S นะฮะ นี่ครับ ถ้าดูถ้าใครพลิกจอดูก็จะรู้ว่ามันกลับหัวได้แล้วใกล้เคียงมากๆเลยนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้อันนี้คือที่มาของชื่อคำว่าดอยนะครับ เลยเรียกว่าดอยนะ เติมเซอร์ไปเฉยๆเหมือนชอปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นชื่อของว่า Doyser นะครับในปัจจุบัน อ่า แล้วถามว่า อืม อีกคำถามหนึ่งพี่เริ่มทำไมพี่ถึงเริ่มทำ YouTube อ่า เอาก่อนอื่นเลย ไปดูที่วิดีโอแรกๆ โอเค นี่อันนี้คือวิดีโอแรกของผมครับ คือมันคือวิดีโอที่อัดจาก Airshou แบบดิบๆ แล้วก็โพสต์ลงมาเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือวิดีโอแรกของผมนะครับ เพราะเพราะงั้น เป้าหมายสำคัญตอนแรกที่ผมทำวิดีโอใน YouTube เนี่ยก็คือการ สอนคนในกิลด์เล่นนาครอสนะครับ เนื่องจากมีคนบางคนถามพี่ เอ้ยนะน้องน้องเล่นยังไงอ่ะถึงเออเล่นได้แบบนี้ ผมก็อ่ะ ถ้าเราพิมพ์พูดไปหรือว่าอ่า อ่าตอบไปในไลน์อะไรอย่างเงี้ยเขาคงไม่ get ใช่ไหมครับ เราก็เลยอ่ะเดี๋ยวอัดคลิปให้ดูก็ได้ ผมก็ไปนั่ง search หาโปรแกรมอัดวิดีโอมาจาก อ่าในอินเทอร์เน็ตเลยครับ ก็เจอโปรแกรมอันนึงมาก็กดอัดให้เขาเล่น แล้วก็กดอัดตอนเล่นไปครับ ก็โอเคครับ อัดมาได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เริ่มรู้สึกทำไปทำมาก็เริ่มมีคนตามมากขึ้นก็เลยเริ่มทำมาถึงทุกวันนี้นะฮะ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ <laughs> ยอด sub แล้วก็มาถึงกันสามหมื่นกว่าๆนะครับ ก็ขอบขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามมาถึงทุกวันนี้นะ ก็อ่าผมอาจจะทำอะไรที่มันแปลกๆไปบ้างนะครับ หรือว่าดองคลิปบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็ขอกล่าวอภัยไว้นะที่อ๋อและอีกข้อหนึ่งคือช่องผมมีคนบางคนถามว่าพี่ช่องพี่มีแต่นาคอสจริงหรือเปล่า อืมโดยส่วนใหญ่แล้วนาคอสนี่มีอยู่ประมาณเกินประมาณเจ็ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับในช่องนะถ้าอยากดูฮีโร่ตัวอื่นก็จะมาดูตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีเขียนว่าแนวทางฮีโร่ต่างๆนะคือจะเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่นาครอสนะฮะมีนาครอส <laughs> ตัวหนึ่งไม่เกี่ยวนะก็คืออย่างนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากดูอะไรที่เป็นสาระก็จะเป็นพวกอ่า Talk ROV เนี่ยอันนี้สอนดูสอนดูในเพจนะฮะ Talk ROV อะไรพวกนี้นะส่วน Beginner Guide เนี่ยเป็นอะไรที่ผมทำขึ้นมาแล้วน่าเศร้ามากเลยไม่มีคนดูนะครับ แต่ว่าเป็นสาระทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ มาพูดแค่นี้แหละครับว่า อ่า เนื้อไอข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้างที่คุณควรรู้เกี่ยวกับผมนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ